ผู้ชมครับแม้ว่าสมาคมห้ามังกรจะล่มแต่ตระกูลซ่งยังคงอยู่เป็นไปได้หรือไม่ว่าคุณชายหยางจะขึ้นมาเป็นผู้นำหลังจากที่แต่งงานกับหญิงพินเป็นเจ้าสัวหยางและนำพาตระกูลซ่งสืบต่อไปและนี่เป็นภาพล่าสุดที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ส่งมาให้ดินกับสถานการณ์ล่าสุดของตระกูลซ่งที่ถูกเจ้าสัวหม่ายึดนะครับจะเห็นว่าตัวของเจ้าสัวซ่งและคุณชายเทียนถูกนำตัวขึ้นมาที่ตึกใหญ่นั่นหมายความว่าแผนของนายแม่ในตอนแรกที่วางเอาไว้มันไม่สำเร็จนะครับแล้วเจ้าสัวซ่งกับคุณชายเทียนอยู่ในสภาพอิดโรยและบาดเจ็บหนักด้วยตามข้อมูลระบุแบบนี้นะครับว่าชีวิตของเจ้าสัวซ่งและคุณชายเทียนตกอยู่ในอันตรายจากความบ้าคลั่งของเจ้าสัวหม่าทำให้นายแม่ลี่และทุกคนในครอบครัวตระกูลซ่งต้องช่วยกันวางแผนอย่างรัดกุมในการช่วยเหลือครั้งนี้ครับนี่เป็นภาพของนายแม่นะครับที่ดูจริงจังและดูตึงเครียดมากในการต่อรองกับเกล็ดคืนวิญญาณที่อยู่ในขวดนั้นนะครับในขณะที่เจ้าสัวหม่าก็ดูต้องการอย่างมากอาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ของว่านแมลงทับนะครับที่มันกำลังออกฤทธิ์อย่างหนักและเขาอาจจะกำลังใกล้จะตายด้วยซ้ำไปการต่อรองถ้าดูจากสีหน้าก็ดูตึงเครียดจริงๆครับส่วนภาพนี้เป็นภาพที่คุณชายเทียนก็ตกใจกับอาการของเจ้าสัวซ่งนะครับอาจเป็นเพราะหลังจากที่เขาโดนกรอกเหล้าของไช่เสี่ยวถงหรือถูกยิงหรือไม่คุณผู้ชมอย่าพลาดนะครับกับคืนนี้กับตอนจบของละครคุณชายดินชวนดูสดให้เรตติ้งพุ่งกระฉูดไปเลยซึ่งตัวของเกล็ดคืนวิญญาณที่ในแม่นำใส่ขวดเนี่ยดูเหมือนว่าถ้าเกิดเราย้อนไปดูทางแอปวันดีในตอนที่สิบหกนะครับในแม่ดูเขามีแผนอะไรบางอย่างที่มันล้ำลึกในการนำทัพสู้ศึกครั้งนี้มากๆเลยฉะนั้นอย่าพลาดและอย่าไว้ใจช่องวันนะครับเราปิดท้ายกันสำหรับภาพเคลื่อนไหวที่มีการเปิดเผยออกมานะครับมีสามประเด็นสำคัญก่อนที่เราจะมาลุ้นในตอนจบนะครับคืนนี้คุณผู้ชมมาแสดงความคิดเห็นคุยกันนะครับเรื่องแรกนะครับมีการระบุว่าความรักของจิวกับเทียนเนี่ยสุดท้ายจะได้ครองรักหรือจากลาจากที่ดินวิเคราะห์และติดตามมาต่อเนื่องนะครับสิบหกตอนที่ผ่านมาดินยังเชื่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วเขาทั้งคู่จะได้ครองรักไม่ใช่การจากลาครับคุณผู้ชมไม่มีเหตุผลที่เขาทั้งคู่จะต้องจากลากันอีกแล้วจากที่ละครปูทางเล่าเรื่องต้วนซิ่วไม่ยอมรับรักต้องห้ามจนวันนี้นะครับในครอบครัวถึงจุดที่วิกฤตพ่อกับแม่โดยเฉพาะพ่อนะครับเปิดใจยอมรับหลังจากนี้ถ้ารอดชีวิตลูกใช้ชีวิตอย่างอิสระแบบที่ชอบแบบที่เป็นเลยนินเชื่อว่าถ้าเกิดมันจบด้วยการครองรัก มันจะสมบูรณ์ตอกย้ำในความรักของคนสองคนของความเป็นคนเหมือนกันได้มากที่สุดมากกว่าให้จิวกับเทียนต้องจากลาจากลาคือจากเป็นหรือจากตายนะครับนินเชื่อว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นครับ ประเด็นที่สองนะครับมีการระบุว่าหนึ่งการสูญเสียเพื่อตอบทุกบทสรุปพูดถึงหนึ่งคนก่อนนะครับคือนึกถึงใครไม่ได้เลยนะครับนอกจากเจ้าสัวหม่าอย่างที่เคยวิเคราะห์เอาไว้นะครับถามว่าเขาตอบทุกบทสรุปยังไงตอบได้มากเลยนะครับเขาคนนี้เป็นคนที่ทำให้ห้ามังกร ล่มนะครับเป็นคนที่คิดไม่ดีกับพี่น้องฆ่าพี่น้องเอาเปรียบนะครับแล้วก็ทุจริตด้วยสิ่งที่เขาทำในเวลานี้กับตระกูลซ่งก็เหมือนกับกบฏยึดอำนาจเหมือนกันนะครับถ้าไม่มีเจ้าสัวหม่าก็ตอบทุกบทสรุปเหมือนกันคือตระกูลซ่งก็กลับมาทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาดำเนินตามปกติครับคุณผู้ชมแต่ด้วยความที่ก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่ดินเคยรายงานไปว่าน้องฟิล์มธนภัทรกับน้องแจมรชตะก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าในตอนจบของละครคุณชายเนี่ยจะมีสองคนนะครับแล้วก็สำคัญในเรื่องที่จะตายไปนะครับเจ้าสัวหม่าเนี่ยหนึ่งคนที่ดินมั่นใจแต่อีกคนนึง ดินก็ยังคิดว่าถ้าอ้างอิงจากคำโปรโมทนะครับว่าเพื่อตอบทุกบทสรุปเนี่ย ดินก็ยังคิดว่าเป็นนายแม่ครับนายแม่ตอบทุกบทสรุปยังไง สิ่งที่นายแม่ทำมันก็เลวร้ายครับแม้ว่าจะทำเพื่อลูกนะครับอาจจะเกิดจากการไม่ได้คุยกันหรือว่าบริบททางสังคมการไม่ยอมรับต้วนซิ่วใดๆสุดท้ายเอาล่ะมันมีความสูญเสียมีความตายเกิดขึ้น วันนี้สิ่งที่เขาทำนะครับเขาสู้สุดใจช่วยคนที่เขารักลูกแล้วก็สามีเพื่อตระกูลครับคุณผู้ชมเพื่อทุกคนที่อยู่ในเวลานี้ด้วยจะเห็นว่าในแม่แบบเด็ดเดี่ยวในแม่แบบ ไม่มีท่าทีของความกลัวให้ใครเห็นเลยอ่ะแกเป็นแม่ทัพหญิงจริงๆครับฉะนั้นถ้าสุดท้ายแกจะเป็นหนึ่งในคนที่ ตาย มันก็เหมือนกับเป็นการตอบทุกบทสรุปเหมือนกันว่าก็ฉันนี่แหละฉันเริ่มฉันจบที่ฉันแต่ว่าใจลึกๆก็อย่างที่ดินบอกตลอดนะว่ายังอยากเห็นเขารอดและไปรับโทษตามกฎหมายท้ายที่สุดคุณผู้ชมครับอย่าไว้ใจช่องวันอาจไม่ใช่สองคนที่เราคุยเราวิเคราะห์ร่วมกันมาก็ได้อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ครับคุณผู้ชมและหลายคนตอนนี้บอกว่าเตรียมพร้อมในการเผาตึกแล้วครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ อย่างนี้นะพีคแบบสุดๆนะคุณผู้ชมอาจจะมีการเตรียมไปเผาตึกนะครับแต่ว่าดินเชื่อว่า มันน่าจะจบแบบสวยงามและเข้าใจนะครับดินเชื่อว่าไฟที่ลุกนี้นะครับจะถูกดับลงเชื่อแบบนั้นหวังใจแบบนั้นนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายคือสมาคมห้ามังกรเนี่ยจะยังคงอยู่หรือว่าล่มสลายถ้าพูดถึงนะวันนี้นะครับคุณผู้ชมมันล่มไปแล้วมันไม่มีความพี่น้องห้ามังกรที่เหลืออยู่แล้วคือถ้าคนหนึ่งคนใดตายไปแบบธรรมชาติแบบปกติอ่ะมันก็คงยังเดิมดำเนินต่อไปนะครับอย่างตอนที่เจ้าสัวจางตายไปเขาแบบจบชีวิตตัวเองลงห้ามังกรก็ยังคงอยู่แต่วันนี้มันไม่ใช่เจ้าสัวหม่าที่เป็นหนึ่งในสมาชิกห้ามังกรเนี่ยได้ก่อการร้ายนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ จริงๆแล้วถ้ามองดูแกก็เป็นต้นเหตุของการจากไปของเจ้าสัวจางที่แบบไปแฉเขาแกเป็นต้นเหตุแกเป็นคนโกงแกทำร้ายพี่น้องฆ่าเจ้าสัวซุนยึดอำนาจของชายเสี่ยวถงในการดูแลกิจการโรงน้ำชาอีกแกจัดการตระกูลซ่งอีกครับคุณผู้ชมวันนี้มันเหมือนล่มความเป็นพี่น้องปึกแผ่นห้ามังกรชาวจีนอพยพมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองรวมตัวกัน มันจบแล้ว ถ้าวันนี้ไม่มีเจ้าสัวหม่าอีกอ่ะมันจะห้ามังกรได้ยังไง มันก็ต้องมีห้าไหมอ่ะแต่ถ้าเกิดเหลืออยู่ท้ายที่สุดเจ้าสัวซ่งใช่เสี่ยวถงนะครับก็ต้องยึดจากจากการที่มีการนำเสนอมาเลยว่าตัวของเจ้าสัวซ่งเองนะครับเป็นผู้ที่จะต้องถ่ายโอนอำนาจมาสู่ทายาททายาทคือใครคุณชายเทียน แต่ณวันนี้ด้วยบริบททางสังคมด้วยธรรมเนียมไม่ได้ยอมรับเรื่องต้วนซิ่วฉะนั้นมันต้องตกมาที่คุณชายหยางหรือไม่ถามว่าถ้าเกิดเขาจะมารื้อฟื้นนะครับในจุดนี้ก็ทำได้แต่ส่วนตัวณวันนี้มองว่ามัน มันล่มไปแล้วความเป็นห้ามังกร ฉะนั้นอย่าพลาดนะครับคุณผู้ชม และอย่างที่ดินบอกนะครับว่าท้ายที่สุดอาจเป็นคุณชายหยางหรือไม่ที่เป็นผู้นำตระกูลซ่งต่อไปหลังจากที่แต่งงานกับหญิงพินเป็นเจ้าสัวหยางนะครับคือไม่ได้หมายความว่าคุณชายเทียนไม่ดีไม่เหมาะสมนะครับแต่ว่าเราอ้างอิงจากที่ละครนำเสนอด้วยความที่อ่ะตามธรรมเนียมบริบททางสังคมในตอนนั้นคนนอกเองก็ไม่ได้ยอมรับอะไรใดๆก็ไม่น่าจะเป็นคุณชายเทียนหรือเปล่าที่ผ่านมาเขาก็แบกอยู่บนความหวังความกดดันใดๆมามากมากเพียงพอแล้ววันนี้เขาอาจจะเลือกไปใช้ชีวิตอยู่กับจิวก็ได้ครับแต่ถามว่าสุดท้ายถ้าเกิดละครจะนำเสนอว่าอ่ะเป็นเทียนขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับคบหาอยู่กับจิวแล้วก็ทุกคนในตระกูลยอมรับเพราะวันนี้เจ้าสัวซ่งเองก็เปิดใจนะครับให้ลูกใช้ชีวิตอย่างอิสระถ้าเกิดว่ารอดชีวิตออกไปนะครับก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยินดีแต่ว่าอย่างที่ดินบอกครับเรามองแบบเราอยู่ในยุคนี้นะครับมองย้อนกลับไปหลายสิบปีณตอนนั้นตามบริบทของสังคมแล้วก็สิ่งที่ละครนำเสนอ ก็ไม่น่าจะออกมาในรูปแบบที่คุณชายเทียนขึ้นมาเป็นผู้นำตระกูลฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเราติดตามไปด้วยกันกับละครคุณชายตอนจบนะครับโอ้เผื่อแป๊บเดียวเราติดตามละครเรื่องนี้ร่วมกันมาสองเดือนเลยนะครับคุณผู้ชม เอาล่ะอย่าพลาดอย่างที่ดินบอกครับดูสดนะครับในคืนวันนี้เวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และร่วมกันนะครับติด แฮชแท็ก คุณชายตอนจบทาง Twitter ให้ แฮชแท็ก นี้นะครับติดเทรนด์ระดับโลกไปเลยนะฮะเป็นการส่งท้ายละครคุณชายช่องวัน สามสิบเอ็ด ละครหนามดีจริงๆครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมและอย่าลืมนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่สะดวกดูสดทางทีวียังสามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมๆกันได้ทางแอปวันดีนะอีกหนึ่งช่องทางแล้วถ้าเกิดใครที่อยากดูละครคุณชายย้อนหลังจัดเต็มทุกตอนไปดูเก็บรายละเอียดใดๆเนี่ยสามารถดูได้ทางแอปวันดีเช่นเดียวกันครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนติดตามทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon พบกันอีกครั้งหลังจากที่ละครจบนะครับสวัสดีครับ